สบายดี
สบายดีทุกคน <laughs> มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องจ้าจาสาวลาวอีกแล้วเนาะ
มื้อนี้เราจะไปใส่น้องบอมกับแม่
มื้อนี้เราสิปะพากันไปฟากในหรือว่าไปสวนเนาะ
ไปสวนอีกฟากหนึ่งก็คือสวนหญ้าเอ้ยบ่แม่น <laughs> สวนสลีสวนอันเดอของน้องแฟดตัวนั้นเนาะซึ่งซึ่งมื้อนี้เราก็มีอุปกรณ์อ่ะแม่บ่มีเสียมดิแม่
สวน เออสวนสวนผัก
นี่จูเป่าอยู่นี่
เอออยู่นี่มีสวนแล้วก็มีอันเดอก็
แวก
แวก
แวกพระ
แวกผ้าซึ่งเราจะไปเฮ็ดหยังรอติดตามเบิ่งเด้อก่อนเข้าเบิ่งคลิปนี้ไผยังบ่ทันติดตามก็ฝากทุกคนติดตามกดอ่า Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามคนเลยเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อตอนนี้เรา
ที่ช่องจ้าจาสาวลาว
แม่นเอ้าอีเมสินับจังเลยซั่นสี่กับมือ
กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราก็เริ่มสิไปแล้วเนาะแม่เนาะไปขึ้นรถซึ่งน้องบอบจะเป็นคนขับอีกครั้งหนึ่ง
บุอีกเทื่อนึงว่าตลอดทันทีเสมอ
<laughs> เดี๋ยวเราไปพบกันอยู่อ่าอ้าว <laughs> เดี๋ยวไปพบกันเลยทุกคนเดี๋ยวไปพบกันอยู่ฝากเหนือ
มีแต่ตาเฮาเลย ตาแล้วเด็ก
กระตาเรากันเนาะ
มันจะมีหูมันจะเสียน้อง
<laughs> ซึ่งตอนนี้เราก็มาฮอดอ่าทางท่าที่เรามักจะจอดรถไว้นี่เนาะตอนนี้เราเห็นเมตูเพิ่นกำลังจะไล่ตัวงัวพามน้ำไปกินหญ้าฟากเหนือพุ่นตอนนี้น้องบอมยังใส่กระเจรถอยู่ไปมือนี้น้ำใส่ใส่เลยมาอาบน้ำบ่ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดสวนของเราที่เรียบห้อยแล้วเนาะที่เหียบห้อยแล้วเนาะ <laughs> ซึ่งน้องบอมป้าบอมมากเลยกินได้ไหมมะเงาะป้าว่านวะกินได้ไหมว่านวะว่านจนน้ำตาสิบอดสิวะ
อืมวันใช่ก่อน
ว่านเทวะลองชิมดูอืม
ฮะว่าทองหอง
ฮะไปซื้ออัน
หนวดไล่
เนาะน็อตไปเอาซื้อน็อต
กูถามนะมันอยู่แคบน้ำห้วยวะบอกอยู่แคบน้ำห้วย
มือหน้าพาเอ้ยไปเด้อเออเอ้ยบ่ฮู้เสียบเนาะอืม
ย่างมาทางเขาให้ย่างมาก็ได้กินนะ
แตงแก้วหนวลเอขนาด
แม่นอยู่ในใบซาวัน
อืม
แม่อันนี้เจ้าเสียวอ่ะ
โคตรคักเลย หาแต่มาจานเสียไม่เอ็ดก็เสียบ่
ฮะ
โทรหาแม่แอนไหมจ้าแม่แอนใหม่
อืม แซ่บขนาดทุกคน น้องดูจะไปแต้งแก้วกินขนมก่อน แม่ มื้อนี้ทำไมเอ็ดเด้อ
เนี่ย
มื้อนี้เรามาเสียหญ้าอันส่วนไอ้นี่เนาะซึ่งว่าเราจะเสียแล้วเราจะบ่ปลูกเราจะให้อ่าเจ้าของดินนี้ปลูกคืนเก่าเพราะว่าเราเราปลูกแล้วแล้วเราย่านอ่าทั่วมันเป็นมากขนาด น้ำขึ้นแล้วน้องยูจะมาบ่ได้เพราะว่าน้ำมันจะท่วมฟากทางนี้หมดเลยเนาะย่านมาบ่ได้ก็เลยว่าขี้ย่านน้ำใหญ่โพดตอนอันซัวว่าเราปลูกอีกเทื่อนึงขนาดแล้วมื้อนี้เราจะมาเสียให้เพิ่นแล้วเราจะ
ปล่อยให้เพิ่นเลย
ปล่อยให้เพิ่นให้เพิ่นปลูกอีหยังก็ปลูกเนาะซึ่งว่าเพิ่นท่านจะอยู่ฟากเนอพี่อ่าเขียงเพิ่นเขียงเพิ่นเพิ่นก็อยู่พี่เหือนเพิ่นเพิ่นเอ็ดปลูกเหือนเสือแล้วเพิ่นเอ็ดอ่าส่วนยางพาราแล้วเราจะให้เพิ่นปลูกอยู่พี่เอาเลย
คุณนะ มากูก็ไปฟังเพลง เอาแม่
อืม ตอนนี้เราสิเสียไหม หลายขนาดเนี้ย อืม บ่เป็นเด็กส้ม อ่ะเริ่มเสีย ส่วน
โอ้ มา
เอาน้องบอมจะเอาส่วนมาเอา เสียลองเบิ่งดู
เย็นทาน กระเจรถเสียบ่ได้มือห้าสิบบาทโอ้โหอีเมได้อีก
หืมรู้ว่ามันจิ้มโรลีเลย เอาอันเอาดินตะเกาะแม่ขี้มาท่มขี้นึกแม่
ที่มาทมที่เรื่อง
เออขี้มาท่มขี้แมวน้องบอมเสียละเอ็ดขี้มาท่มขี้แมว เนี่ยว่าจะนะน้องบอมเสียละเอ็ดจะสั้นปืดมาห่างพี่แม่ห่างเพิ่นเสียเลี้ยวพี่บ่
โอ้กระเบิกกับแม่ยังบ่ทันแล้ว
ย้อย
นี่ตัวจ๋าเนี่ย
เห็นว่าจ้ะ
นี่โอ้ย
เก็บเกือบก่อน มันจะมีอีทากเด้อ
ห่วย
เพราะว่ายามนี้เป็นฝนตกแล้วมันจะมีทากหน่อยหนึ่ง น้อยหนึ่งคือดอกบอมบ่ไล่
บ่น้อย
มันจะเสียแบบนี้
แม่นะพูดจูดให้เพิ่นเหรอ
เออ เสียแล้วเพิ่นมา เอาเห็ดกองไว้อีกได้
โทรหาพ่อแอดดิ
เอ้าอีนอดบ่ได้อีนอดห้าตะมานี่บ่ฮู้ว่าแม่ไปสู่
มันก็ห้องข้ามแม่เขาไปอยู่
อันนี้จะเอิญแวกเลยทุกคนอยู่ที่อ่ะ
มื้อนี้
บ้านน้องเฟส
มื้อนี้บ่แล้วบ่เมื่อเด้อ
ใหญ่เอ็ดเราคือขนาดไหน
อืม
อันนี้จะเอิญอยู่ที่อ่ะลองสารเอิญแวกอยู่อื่นอยู่ที่อื่นเฮาบ่ฮู้เนาะคอมเมนต์มาบอกกันเด้อว่าเอิญหยัง
มันจุก
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราสิเริ่มเสียเอาจริงเอาจังไปเริ่ม มาเบิ่งกันว่าเราจะแล้วบ่มื้อนี้ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เสียแต่พูน อยู่พูนเนาะ จนมาฮอดพี่ นี่ก็ประมาณนี้ แล้วเราหาให้มันแห้งอีกหน่อยนึงแล้วเราจะมาขูดเอาหญ้านี้ออก ส่วนนี้ ยังอีกหน่อยนึงเนาะ นี่ยังอีกนี่ไปค่านั้นเราจะเสียค่านั้นซื้อ แล้วก็ลงไปนั้น นี่ยังน้อยเดียวเราเสียมาหลายเติบละ แต่ว่า ตอนนี้ มึงสภาพน้องอยู่ ป้าบ่มีแหง ฮ้อนให้ฮ้อนว่าทุกคนเอ้ย เหงื่อออกว่าซั่น ส่วนอีเมเพิ่นก็เสียอยู่นี่ เห็นเกิบบ่ มักทิมเกิบแล้วบ่เห็นเกิบก็ เฮาก็เสียได้หลายเติบแล้วเนาะอยู่ทางพี่ อันนี้เฮาเสียเมื่อกี้นี่ ตอนนี้จักโมงแล้วบอมน้องบอมเบิ่งโมงดู มันสิตายเบิ่งน้องบอม น้องบอมเราร้อนแรง
เหนื่อย
อ๋อ
เออเออ โอ้แกงกระเพาะ
หนึ่งโมงก่อน สักโมงละโอ้โทรศัพท์
คือมาฮอนเฮงแฮะ
โอ้สิบโมงละ
เพื่ออีเวน
เนาะ สิบโมงแล้วทุกคน นี่ มันจะได้สิบโมงสองนาทีละ
นี่คือมักแตงของเรา
ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เราก็สิเมื่อละ
เสียยาเดี๋ยวแต่เอามันคือแนวบ่เป็นตะกินแล้ว
ฮ้อนแฮง เบิ่งสภาพแต่ละคน บ่มีอันสิดีเลย ตอนนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน สิบโมงนี่ทำอิดก็คือว่าบ่ฮ้อนได้ทุกคนแต่มันฮ้อนแฮงนะอยู่โรงสารนะ ซึ่งตอนนี้เราก็สิ บ่รอดแล้วไปแบบเมื่อเมื่อแรงมาเสียต่อ ต่อต่อยก็ตายดิสวะอีก เมื่อแรงจึงมาเสียตึม ฮ้อนให้ฮ้อนวะกินได้ไหม
ตัวท่ากัดน้องยังอยู่เนาะ
จะทากัดน้องอยู่สวะ เอา ตัวได้ซ้ำมากนะ อันนี้ก็คือฟุ้มมักอึของเรา งามแพงงามมาแต่บ่เห็นมาก ฟุ้มฟุ้มดอกอึ บ่เอาตัวแมงไหม้ออกจากตาเห็นไหมเนี่ยบินละ เหงื่อติดลายมันจนบ่ออก ข้าวเนาะเหงื่อออกอ่ะ ลองไปเฮ็ดทดลองกันเด้อทุกคนเพื่อเด้ออยากอบผิวนะไปตากแดด
เอาเอาอันนี้ไปอัน ปักใบอันกกยางนี่แม่ไป แล้วแม่ที่โทรบอกกูเมื่อละห้อง
ซึ่งคลิปนี้น้องยูกะ พาทุกคนมาเสียหญ้าเนาะแต่ว่าบนแล้วทุกคน เมื่อยอีหลีฮ้อนก็ฮ้อน อู้ฮ้อนให้ฮ้อนวาดป่านแดดออก ซึ่งตอนนี้ตานอด
กระเด็ดออกแล้วบ่นี่
ตานอดก็เอามักอันอันนั้นอีกละ <laughs> ไปข้ออีกก่อน <laughs> นอดนอดสิไปเที่ยงวะ ไป ไปทิมมืดสวะ เฮ้ยมืดวะ ตาที่ตัวขอบเจอเด้อ เอาอันนี้เมื่อเฮ้ยเด้ <laughs> ใส่อีกเด้อขอบเจอ ตอนนี้เขาก็ได้มักเหนียวไปอีกแล้วทุกคน มักเหนียวอันนี้นะเนื้อนุ่มดีขนาดมันเป็นเนื้อลายให้ลายว่า เออแม่นเราบอกมันมันบ่มีแต่แก้นมันมีนวล โอ๊ย บ่เอาเด้ บ่แม่นเด้อได้บ่ท่าไฟได้เฮ้ยมืดว่ะ <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้เขาก็สิเมื่อก่อนแล้วเนาะเขาก็สิขอลาทุกคนไปก่อน
ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่า ช่องน้องจาน้องจะจาสาวลาวเด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจให้จ้าจาน้องจ้าจาสาวลาวเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้เออแล้วก็บอมยูแม่อ่ำพร้อมเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจให้บอมยูและแม่อ่ำเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
เป็น บ๊ายบาย
ยกแม่ยกแม่ ยกบ๊ายบาย มามามากินได้